โย่สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมก้าวง่ายนายอีซี่แล้ววันนี้เราก็จะมาเปิดดูประวัติของ Daddy หรือพ่อตาในชื่อของ Daddy Dearest นะครับว่าประวัติหรือความลับของเขาเนี่ยมีอะไรบ้าง ซึ่งในเว็บข้อมูลเนี่ย <laughs> ไม่มีภาษาไทยเหมือนเดิมครับ ผมเองก็ต้องมาแกะภาษาอังกฤษกันอีกแล้วเช่นเคยครับ โอ้หัวจะระเบิด โอเค แล้วก็มาดูกันคร่าวๆกันเลยครับ อันแรกเนี่ยก็รู้กันอยู่ว่าเป็นพ่อของแฟนสาว เขาจะปรากฏตัวในครั้งแรกเป็นบอสในด่านที่ 1 ครับ เป็นถึงอดีตร็อกสตาร์เลยนะครับเนี่ย ตามคอนเซปต์ของเกมครับ เขาคนนี้จะไม่ยอมให้พระเอกกับลูกสาวเขาเนี่ยคบกันเด็ดขาด โดยใช้ศักดิ์ศรีเป็นเดิมพัน หน้าตา ในเกมนี้เนี่ยเขาอธิบายไว้ว่า ภายนอกเหมือนกับปีศาจ ผิวสีม่วง ตาดำ ดวงตาสีแดง ผมแหลมๆ ใส่สูทสีดำ หัวเข็มขัดสีทอง มีนาฬิกาด้วยนะครับ ในข้อมูลเนี่ยเขาเขียนบอกว่าเป็นเผ่ามนุษย์ แต่จริงๆแล้วผมไม่ค่อยปักใจเชื่อ 100%นะครับ อ้างอิงจากคลิปที่แล้วเนี่ย คลิปของลูกสาวเนี่ย เมื่อวานครับ ในข้อมูลเนี่ยตรงสปีชีส์หรือเผ่าพันธุ์เนี่ย มันเขียน question mark ตรงหน้า human ครับ <laughs> คือเหมือนกับว่าแฟนสาวเราเนี่ยเหมือนว่าเป็นมนุษย์หรือเปล่าหน้าน่ะมี question mark ด้วย แต่ว่าวันนี้เนี่ยเขาได้เอา question mark ออกตรงหน้าเผ่า <laughs> นำหน้าของลูกสาวครับ ของ girlfriend น่ะ <laughs> ผมก็เลยแบบไม่ค่อยปักใจเชื่อเท่าไหร่นะ หรือว่ามาจะเอามาหลอกเราหรือเปล่าเนาะแล้วก็ใน week 5เนี่ย พ่อตาจะมาในชุดสูทสีเขียวครับ แล้วก็ถือปืนด้วยที่มือขวา ต่อมาเรามาดูความลับกันเลยครับ ความลับที่ 1 ไม่มีสัญลักษณ์ตอนแพ้ ใช่ครับ บอสทุกตัวในเกมนี้เนี่ย แต่ละ week เนี่ย เวลาที่คะแนนเรานำหน้าเนี่ย มันจะมีสัญลักษณ์ที่ท่าทางว่ากำลังแพ้หรือใกล้จะแพ้ครับ <laughs> ซึ่งพ่อตาของเราเนี่ยไม่มีเลยครับ คือไม่ว่าจะว่าคะแนนเราจะนำหรือจะตามเนี่ย รูปเล็กๆเนี่ย โลโก้เล็กๆข้างล่างเนี่ย คือจะเป็นหน้าเดียวตลอดเลยครับ น่าแปลกเหมือนกัน ก็คือไม่แน่ใจว่าผู้พัฒนาเนี่ยเขาจงใจเอาออกหรือเปล่า หรือว่าผมไม่เอาแล้วหรืออะไรประมาณนี้ครับ ความลับอย่างที่2 รู้ได้ไงว่าทำไมถึงชื่อ Daddy Dearest เพราะว่าในเกมมันก็ไม่ได้บอกใช่ไหมครับว่าตัวละครนี้มันชื่ออะไรใช่ไหมคืออาจจะเจอในข้อมูลแต่ว่าจริงๆแล้วหาจากไหนคือในเกมเขาอธิบายไว้ว่าดูจากโฟลเดอร์ครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้นี่เลย ความลับอย่างที่ 3 ครับ ชื่อของ Daddy Dearest เนี่ยถูกพูดจากในปากของเซนไปในวีคที่ 6 ครับ เขาจะใบ้เป็นในๆว่ามีความเกี่ยวข้องกับ Daddy ยังไงบ้างครับ พ่อตาของเรานี่ก็สุดยอดใช้ย่อยนะครับเนี่ย ต่อมาความลับที่ 4 ครับ รูปพ่อตาตอนโกรธ ใช่ครับ ซึ่งรูปนี้เนี่ยโผล่ขึ้นมาในช่วง teaser ของเกม Friday Night Funkin' ครับ ถ้าเกิดว่าเคยเข้าไปดู teaser ของเกมนะครับ จะมีฉากแวบเดียวเท่านั้นครับ ที่จะโผล่มาในตอนที่ใบหน้าโกรธจัดครับ ซึ่งในเกมเนี่ยไม่มีหน้าตาแบบนี้เกิดขึ้นเลยนะครับ